โดนยาใช่ไหม
เขาไงของพีดีไงมาฉีด
ก็พี่น้อง ก็ ของพี่หมายนะครับใช้ยาผิดไปนิดนึงคือใช้ 2,4-D ไปฉีด 2,4-D เนี่ยหรือช้างแดงหมาป่านั่นเองนะครับ มันจะทำลายตระกูลใบกว้างเลยมันจะไม่ถูกกัน กระทบเหมือนกัน4 เดือน อาตี5 เดือนหยวนให้5 วัน ชนกันแล้ว พี่หมายถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้4 เดือนเหมือนกันเนี่ยมันชนกันไหม
ปีที่แล้วยังไม่ชน
ไม่ชนไหม ปีนี้ชนกันละ
ที่นี่มันพันกันเลยเนี่ยผู้การ
หัวลงแล้วมันที่เขาหากัน
พัน มันเคิมกันเลย
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่กับกำแพงเพชรอยู่เหมือนเดิม อยู่ในไร่ของพี่หมาน พี่หมายสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ นี่พี่หมายนะครับกับพี่เล็ก ปีแล้วก็มาขุดแปลงนี้เนาะ ขุดให้พี่น้องเห็นหมดเลย ปีแล้วนี่ถั่วเฉลี่ยไร่ละกี่ตันนะ ตอนนี้แปลงนี้
9 ตัน 645 โลต่อไร่
ผมอันนี้ไม่ได้บอกเลขเด็ดนะอย่าไปซื้อนะ เดี๋ยวไม่ถูกขึ้นมาจะเป็นเรื่อง9 ตัน 600 ปีนี้ทำเต็มระบบ ทำเต็มระบบเลย แล้วก็ไม่ทีด้วย
ไม่ทีครับ
ระยะร่องเท่าไหร่ปีนี้
หัวร่อง เมตร 3
เมตร 3
ครับ
ระยะ
ปัก2เมตรยี่
อ๋อเมตร 3คูณเมตรยี่
ครับ
ก็อย่าไปซื้อตามนี้ไม่ใช่เลขเด็ด นั่นคือระบบร่องเนาะ พี่หมายปลูกวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
20 เมษายนครับ
20 เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา วันนี้เท่าไหร่ครับลุงเนาะ
15
15 อีก 5 วันเนาะจะครบ 5 เดือน ก็คือ4 เดือนกว่าๆเกือบ5 เดือนอีก5 วัน อ่ะอยากจะโช
กุกไหน
ว์ต้นไหน
กุกไหนดีแล้วแต่ให้เลือกเอาเลยครับ
อ่ะ เราเอาต้นไหนดี
แต่ก็ไม่เคยคุยดู
เนี่ยต่ำๆนะ
เลือกเอาเลือกเอา
อ่ะเอาต่ำๆนี่ก็แล้วกันอ่ะ
ต้นนี้เนาะ
ต้นนี้ก็แล้วกันอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นนะ
เนี่ยต้นนี้ต้นต่ำสุด
มา
นี่เนี่ย
เอา อย่าเอาต้นไหน
มา
ตรงนั้นน่ะ
ต้นต่ำสุดแล้ว
เอาต้นนี้ก็ได้ นะต้นงามๆเราไม่ให้นะเราให้ต้นไม่งาม
ไม่ใช่ดินทรายเนี่ย
นะ โอเคเพชรลุยเลย
เหมือนที่บ้านเลยต้องหาไม้เล็กๆไว้คู่
โอ้โห
แค่ขุดก็เจอหัวแล้ว
แค่ขุดก็เจอหัวแล้วครับ
นี่แหละที่ผมว่าโดน2 ซีดีกระทบโอ้โหเสียอารมณ์เสีย
โดนยาใช่ไหม
เชือกกระเถาไง2 ซีดีไงมาฉีด
ก็พี่น้อง ก็ ของพี่หมายนะครับใช้ยาผิดไปนิดนึงคือใช้ 2,4-D ไปฉีด 2,4-D เนี่ยหรือช้างแดงหมาป่านั่นเองนะครับ มันจะทำลายตระกูลใบกว้างเลยมันจะไม่ถูกกัน
นี่แหละ
กระทบเหมือนกัน
ชนเลย
ครบเพราะไม่งั้นคุณไปยิ่ง
ก็ไม่ลอกเยอะว่า ถูกยาที่เนี่ย
ครับใช่ครับโดนยาลากเยอะเลย
จริงมันจะเป็นหัวมันกลายเป็นราก
ครับ มีผลกระทบครับอันนี้โดนเนาะโดน
ทั้งแปลงทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลยใช่ไหม
ทั้งแปลงเลยฉีดยก เขาให้ใส่
แต่ลึกๆมีประเภทแบบ
5 ถังขวดเดียวผมล่อไปเลยครึ่งลิตรต่อ200 ลิตรบานเลย
โอ้โห ลุงเดือนนี่อะไรครับลุงเดือน
ยาว
ความยาวไม่ต้องพูดถึง
นี่
ยาวยาวแน่
นี่ขนาดโดนยาใช่ไหมฮะ
ยาวใหญ่ใช่ไหม
โอ้โหนี่ขนาดโดนยาเนี่ยนะเพชรนะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมปรับสูตรให้แล้วก็เดี๋ยวจากรากกลายเป็นหัวทันอยู่ตอนนี้ตีว่า5 เดือนเนาะ5 เดือนลบ12เหลือเท่าไหร่
เหลือต้อง7 เดือนนะครับ
ถูกต้องพี่ทันครับทัน
โอกาส7 เดือนครับ
นี่มันชนกันเลยเนี่ยเห็นไหม
ชนไหมชนไหมพี่
ชน
โอ้โห
เม็ดยี่
เม็ดยี่ครับเม็ดยี่
ชนกันแล้ว
อย่างนี้มึงสู้ไม่ได้นี่10 กว่าไปแก่นมึงลากไม่หมด
ตัวร่องเม็ด3ครับ
ช่วยกันนะหัว
อันนี้มันล้นแล้วเนี่ยเนี่ย
ออกได้ไหมเนี่ย
หักเลยหักเลยหักต้น
แล้วอันนี้มันจะกดขึ้นไหมเนี่ย
มาจากทางโน้น
โอ้โหมาจากทางโน้น
เนี่ยมาจากทางโน้นเนี่ย
นี่เกยกันเลย
ลองดูดิ
ปักย้อนเข้าหากันหน่อย
หัวร่อง
เพราะว่าหัวกับหางไง
หัวเธอ
ช่วงหัวร่องอะไรมันไกล
ร่องมันส่วนเข้า
4 เดือน อาตี5 เดือนหยวนให้5 วัน ชนกันแล้ว พี่หมายถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้4 เดือนเหมือนกันเนี่ยมันชนกันไหม
ปีที่แล้วยังไม่ชน
ไม่ชนไหมปีนี้ชนกันละ
ปีนี้มันพันกันเลยเนี่ยผู้การหัว
หัวร่องมันเริ่มมันที่
เข้าหากัน
มันเคิมกันเลย
นี่แหละครับ ถ้าพี่หมายไม่7 10 วันฉีดนะไม่เต็มระบบนะปีนี้พี่หมายจะมีแต่รากไม่มีหัวเนื่องจากโดน 2,4-D ขนาดนั้นนะครับถึงขั้นยอดขนาดนั้นจะไม่ได้เลยครับ
จิกแบบอารมณ์เสียเลยโอ้โหเสีย
นี่ก็อานิสงส์จากเอฟเฟกครับเอฟเฟกนี่เป็นตัวขยายเซลล์มันจะทำให้ รากกลายเป็นหัวแล้วก็ช่วยเลยฮะถ้าไปให้ไม่งั้นเรียบร้อยเลย
ด้านนู้นก็
มีไหมลองดูดิ
มีครับ
ลองดูดิ
นี่หัวเดียวกัน
มี
สวยเราไม่คุยนะครับวันนี้พามาดูของขี้เหร่นะพี่น้องนะฮะพามาดูของขี้เหร่ ถ้าขี้เหร่สวยนะครับ ที่สวยมันจะขนาดไหนใช่ไหม
นี่ด้วยนะ
ให้ไปคิดเอาให้ไปทำกันบ้านคิดเอานะครับ พี่หมาย พอใจผลงานไหม5 เดือน
ไม่พอใจได้ไงทำเอง
ผมยังมีเวลาต้อง7 เดือนครับ
7 เดือนเนาะ
7 เดือนไปขนาดไหนเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้แค่นี้แล้วก็โดนยา
นี่แค่
ตอนนี้ยาก็คง
เอ้ายังไม่ได้นับ
สบายใจละ
ไม่เอาแล้วครับ ยาไม่ให้เข้าแล้ว
โอเคอ่ะ
อย่างเดียว
พี่หนูครับนับหน่อยนับหน่อย
เดือนนับเดือน
รุนแรง
เดือนเอานับ
ถึง12หัวไหม
เอา13หัวมั้งผมนับ
1 2 3 4 5 6 7 8
9
9 10 11 12 13 14 15 16
16หัว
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 ไม่เอาถึง20ครับ
เดี๋ยวมันไม่โต
โอเค
บอกไม่โตไม่โตก็โต
ก็เดี๋ยว
จะประกบ
ใช้ปุ๋ยแล้วปุ๋ยทางดิน15ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเอาหัวเราไม่ซีเรียสเรื่องต้นเนี่ยให้ใช้15 1ส่วนแล้วก็ใช้0.60 2ส่วน ก็คือถ้า10 15 1กิโล0.60อะไร2กิโล2ต่อ1ก็ใส่ได้เลยครับเพราะที่ผมให้รีบใส่เดี๋ยวกลัวว่าฝนมันจะหมดถ้าฝนหมดแล้ว
ไม่ได้ผลแล้ว
ไม่ได้ผลนะก็ผสมกับ power mix ตามอัตราส่วนนะครับ
แต่มันไม่ดีถึงกับฝน
โอเค พี่หมาย อยากจะบอกอะไรถึงพี่น้องที่ดูเราอยู่ตอนนี้ครับในระบบของผู้จัดการมัน
ครับผมก็ใช้ระบบของผู้จัดการมา2 ปีแล้วครับเห็นผลครับ
เห็นผล
ได้ดีจริงๆครับ
แล้วก็ ถ้าเทียบ4 เดือนเหมือนกัน ปีแรกกับปีนี้
ครับอันนี้ น่าจะดีกว่าครับ
ดีกว่าใช่ไหมครับ
ดีกว่าครับปีที่แล้วครับ
อยากดูว่า
กบดิเว้ยว่า
ของพี่น้องระบบของผู้จัดการมันเป็นยังไงก็สามารถติดตาม subscribe ได้เลยนะครับเรามีข่าวเคลื่อนไหวหรือว่าเทคนิคใหม่ๆเราก็ สอดแทรกกันไปวันนี้เราลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงพี่น้องท่านอื่นอีกนะฮะ
ครับ
วันนี้เราลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ